รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ กำลังก้าวสู่หนทางนะฮะ ที่จะไปคว้าล้านที่สาม จากดาวินชีนะครับของแชมป์ เอ เจ ของเราตอนนี้นะครับสามารถเป็นแชมป์ไปแล้วถึงสี่สิบเอ็ดสมัยนี่เป็นการป้องกันแชมป์สมัยที่สี่สิบสองกับเขาระหว่างคุณ เอ เจ เองกับคุณจิ๊บคู่ต่อสู้ของเขาตอนนี้คุณ เอ เจ ถืออยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับคุณจิ๊บถืออยู่ สี่พัน สู้เท่าไหร่ครับคุณจิ๊บครับ
พันหนึ่งค่ะ
หนึ่งพัน นะครับได้เลยครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางถ้าดึงกลับไปได้นะครับจะตีตื้นขึ้นมาที่ ห้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์เจ็ดกดแล้วค่ะทีมซิลค่ะ
คุณจิ๊บครับ
วงในค่ะ
วงในถูกต้องครับ ภาพแรกและภาพสุดท้ายเป็นการกานะครับทั้งคู่แต่เป็นกาถูกและกาผิด
ค่ะ
นะครับแต่ตรงกลางนั้นเป็นวงเพราะฉะนั้นวงใน ห้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ คุณเอเจครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ ห้าพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และ สี่พัน ตรงกลางนี้ถ้าเกิดคุณจิ๊บดึงไปได้อีกก็ขยับขึ้นมาอีกใกล้เข้ามาเป็น เจ็ดพัน ต่อ เก้าพัน มาครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง น่าเสียดายจริงๆภาพแรกเป็นภาพของหัว ภาพที่สอง เป็นภาพของโลโก้เราชนะ
ชนะ
แต่ภาพที่สามบอกว่าเอาคำว่าชนออกไป ก็เอาชอช้างและนอนหนูออกไปคำตอบที่ถูกต้องคือหัวเราะครับผม
หัวเราะเลยล่ะ
Davinci ขอคืน สี่พัน
อืม
เก้าพัน ต่อ สามพัน สู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง ดึงกลับไปได้ครับคุณจิ๊บขึ้นตาม ห้าพัน ต่อ เจ็ดพัน แต่ถ้าไม่ได้ข้อหน้าหมดหน้าตักครับ สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์สามค่ะกดอีกแล้วค่ะ
ห้าวินาทีครับ
ลองไหม
กดไหมครับ ตอบครับคุณจิ๊บครับ
ในใจความค่ะ
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่มันถูกทุกคำเลยอะแต่ว่าคุณเรียงผิดอะ
ไม่ทันซะแล้ว
โอ้ตายแล้วเอาเดี๋ยวก่อนเบอร์สามครับคุณ
ไม่ทันละคุณฟอร์มค่ะเชิญค่ะ
ความในใจค่ะ
ความในใจครับถูกต้องครับ โอ้ โอ้
คุณจิ๊บมีความในใจจะบอกอะไรไหมคะ
ใจ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกค่ะ
คือคิดถูกแล้วแต่ดูดิคุณความกดดันอ่ะ
นิดเดียว
คือคิดถูกแต่ว่าความกดดันทำให้ทำให้คุณจิ๊บแบบ
ค่ะ
เลี้ยงผิดภาพแรกและภาพสุดท้ายนะขนาบข้างไว้เลยก็คือภาพของใจ
ค่ะ
แต่ข้างในมันมีควายอยู่แต่ควายตัวนั้นเนี่ยมันมีภาพข้างๆที่บอกว่ายอยักษ์เปลี่ยนเป็นมอม้าก็เลยกลายเป็นความ ความในใจได้ใจในความแล้วอ่ะ
นิดเดียว
แต่ไม่เป็นไรคุณฟอร์มได้ไปรับไป สองพัน ครับ
พร้อมกับรับค่ะ gift set จากดีน่ากาบ้านนมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวัน
อ่า เอาอีกเอาอีกคุณจิ๊บชอบชอบแต่เรียงให้ถูกนะ
<laughs>
หมดได้ตักคุณจิ๊บครับ
สู้ๆคุณเจฟ
สู้ๆครับ
ค่ะจะพยายามค่ะ
สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณจิ๊บกี่พยางค์ครับแชมป์
พยางค์เดียวครับ
หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสภาพมาครับ
อุ้ย
แชมป์ครับ
มืดครับ
มืด ปิดจ็อบครับ ไม่ทันจริงๆสำหรับคุณจิ๊บนะฮะ ภาพแรกคือภาพของมือ มือของอะไรมือของดอเด็กแล้วภาพที่สองบอกตัดออ่างออกไป ออกเสียงว่ามืด ทันที ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สิบสองพร้อมกับเงินรางวัลสะสมอีก แปดพัน ครับ แล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณจิ๊บครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แปดพันสอง รอบแล้วนะคุณเอเจไม่ถึงหมื่นสักทีที่สามารถเก็บไปได้
ค่ะ
น้องเชียร์ครับ
ต้องดูว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่า แล้วถ้าชนะจะเก็บเงินสะสมไม่ได้อีกเท่าไหร่นะคะ ผ่านเขาคนนี้ไปให้ได้นะคะ แชมป์ค่ะ คนต่อไปแรนดอมกันเลยค่ะ หยุดอยู่ที่เบอร์แปดคุณอุ้ยค่ะ เป็นไงคะกำลังจะต้องลงไปแข่งแล้ว อยู่บนนี้คุณก็ steal มีมี steal ไปได้อยู่เหมือนกัน
ได้บ้างครับ
ได้บ้างนะคะตอนนี้พร้อมสู้นะคะ
ครับ ก็คงต้องพร้อมอะครับ
เอาล่ะ เต็มที่ค่ะคุณอุ้ยปรบมือคุณอุ้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณอุ้ยครับ
ครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
อ่าช่วยธุรกิจที่บ้านครับ
ช่วยธุรกิจที่บ้านนะครับดู Davinci เป็นประจำไหมครับ
ดูบ่อยครับดูบ่อย
ดูบ่อยนะครับแล้ววันนี้ลงมาก็ steal มาแล้ว สองพัน เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณสามารถโค่นแชมป์ได้ห้าสมัยแรก Air Carrier X Inverter Plus รอคุณอยู่ครับ Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier ซึ่ง plus ไปด้วยการดีไซน์รูปโฉมใหม่นะครับสุดหรูและก็ยัง plus ไปด้วยระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสามารถกำจัดไวรัสได้เหมาะมากสำหรับสถานการณ์ของพวกเราในตอนนี้นะครับและสุดท้ายท้ายสุด นี่เลย plus ไปด้วยกับการดีไซน์ Smart Remote ใหม่ที่มีความเรียบหรูอยู่ตรงนี้รอคุณอยู่แน่นอนห้าสมัยแรกรับไปเลยครับ คุณเอเจครับไปแล้วสี่สิบสองสมัย ขาเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็
เมื่อยไหมถามจริงๆ
เมื่อยครับเมื่อยมากเลยครับเพราะว่าแบบเอ่อเวลาเราถ่ายทีมันคือยืน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงอะครับมันใช้นอกจากใช้พลังสมองเยอะแล้วยังต้องใช้พลังร่างกายเยอะมากในการเป็นแชมป์
และคุณก็ยืนมาแล้วถึงสี่สิบสองสมัยนี่คือสมัยที่สี่สิบสามที่คุณจะต้องป้องกันให้ได้เงินรางวัลสะสมของคุณตอนนี้รวมทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทครับ
โอ้โห สวยงามมากค่ะแชมป์
ฟังแบบนี้แล้วมันหายเหนื่อยอย่างแน่นอนแต่คุณอุ้ยครับ เราเองก็สามารถมีเงินเก็บแบบนี้ได้ จาก Davinci และเวลานี้เป็นเวลาของคุณแล้วพร้อมนะครับ
ครับผม
Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
ท้องพระโรงครับ
ท้องพระโรงถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของท้องนะครับภาพที่สองก็คือพระนะฮะพระคือใครพระคือคุณโออนุชิต
ค่ะ
ก็ท้องพระสระโอแล้วก็รอเรือรูปงูก็ตบท้ายด้วยงองู ท้องพระโรง หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ หมื่นสองพัน นะครับตอนนี้อยู่กับแชมป์นะครับ แปดพัน อยู่ที่คุณอุ้ยครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
หาตัวจับยากครับ
หาตัวจับยาก ถูกต้องครับผม แหมอยากทำได้จังเลยนะฮะระเบิดควันหายตัว หายตัวแต่เขาบอกว่าไม่เอายอยักษ์ในภาพที่สองก็เลยกลายเป็นหาตัว
หาตัว
และภาพที่สามปลาไหลมันจับยากเหลือเกิน
ดูยากจริงๆค่ะดูหน้าน้องเขาแล้ว
ยากจริงๆหาตัวจับยาก หมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับ
แต่ดิฉันว่าผู้หญิงคนนี้เริ่มหาตัวจับยากนะคุณฟอร์มนี่
เธอก็กดรัวรัว
กด รัวเลยค่ะ
รัวจริงๆ
อีกแล้วกดอีกแล้ว
หมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับคุณอุ้ยครับสู้เท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งครับ
พันเดียวมาครับคนละ หนึ่งพัน รวมเป็น สองพัน ตรงกลาง ถ้าดึงกลับไปได้ครับคุณอุ้ยครับจะขึ้นตามที่ เจ็ดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสามพัน สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ หนึ่งพยางค์ หนึ่ง พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์สิบสองค่ะทีมสตีลกดแล้วค่ะ
หมดเวลาครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
หนึ่งพยางค์ครับ
อ้าวต้องตอบค่ะต้องตอบแล้วค่ะ อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ครับ
โอ้รีบไปหน่อย หนึ่งพยางค์ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไว้สมัครกลับมาใหม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพแรกเป็นภาพของสระนะครับภาพที่สองมีรูปกระปุกอยู่สองกระปุกมีสีทองและสีเงินเขาชี้ไปที่สีเงินแล้วกระปุกเป็นรูปอะไรครับ
หมูครับ
หมู
หมูค่ะ
หมู นักสัตว์หมูคือ
กุลค่ะ
กุน
สกุลเงิน
เงิน
และภาพสุดท้ายพี่ไทยธนาวุฒิ
ค่ะ
ก็ไทยสกุลเงินไทย
บาท
ก็คือบาทนั่นเอง
บาท
Davinci ขอคืน สองพัน ครับ หมื่นสามพัน อยู่ที่คุณเอเจนะครับ ห้าพัน อยู่ที่คุณอุ้ยสู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางถ้าคุณอุ้ยสามารถดึงกลับไปได้นะครับจะขึ้นตามที่ เจ็ดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
ท่ามกลางครับ
ท่ามกลาง ถูกต้องครับ
โอ้โห
ทั้งสามภาพนะครับผมเป็นภาพของท่ารำ
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าภาพตรงกลางมันเป็นท่า
ม้า
ม้าก็เอามอม้ามาใส่ก็กลายเป็นท่ามกลาง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ สามพัน ครับ เหลืออยู่ สามพัน ครับคุณอุ้ยครับผมอยู่ที่คุณเราไม่เร่งครับ คุณจะเล่นยังไงครับ สามพัน นี้
สองพันครับ
สองพัน นะฮะมาครับ
ครับ
สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง นั่นหมายความว่าสำหรับข้อนี้ถ้าคุณอุ้ยไม่สามารถดึงกลับไปได้ข้อหน้าต้องหมดหน้าตัก
ค่ะ
แต่ถ้าดึงกลับไปได้ครับคุณจะขึ้นตามที่ ห้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสามพัน สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ ห้าพยางค์ ห้าพยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์ ถูกต้องครับ ภาพแรกคือภาพของคุณซีศิวัตรก็
ค่ะ
ซี ภาพที่สองโออนุชิตก็ โอ และภาพที่สามดินสอทู่แต่ภาพสุดท้ายบอกว่าไม่เอาเอกทู่ก็เลยเหลือทู
ถูก
ซี โอ ทู คืออักษรย่อของคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ หยุดไม่อยู่จริงๆสำหรับคุณ เอ เจ เหมือนเขาจะเอาคืนกับสมัยที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ที่เก็บไปได้เพียงแค่สมัยละ แปดพัน แต่สมัยนี้เขาจะสามารถเก็บไปได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน หรือเปล่า หรือคุณอุ้ยจะสกัดเขาเอาไว้อีกสักหน่อย หมดหน้าตักคุณอุ้ยครับ
คุณอุ้ยสู้ๆค่ะ
หมดหน้าตักแต่ไม่หมดโอกาสครับคุณอุ้ยครับ สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณอุ้ย Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ว้าว
คุณอุ้ยครับ
บากบั่นครับ
ถูกต้องครับ ภาพแรกคือภาพของปาก ภาพที่สองคือภาพของการปั่นจักรยานก็คือการปั่นแต่ภาพที่สามภาพที่สี่เป็นการตัดหางปลาออกไปถึงสองตัว
<laughs> ค่ะ
ปากปั่นก็กลายเป็นบากบั่นนั่นเองสุดยอดครับคุณอุ้ยครับ สองพัน ต่อ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ และแล้วนะครับผมแชมป์ของเราก็ไม่สามารถปิดจ็อบได้นะครับผม
<laughs>
ก็ยังไม่รู้ล่ะว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ต้องสู้มาก่อนครับแชมป์ หนึ่งหมื่นหกพัน ต่อ สองพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
แน่นอน สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลางแปลว่าคุณอุ้ยต้องทำให้ได้อีกหนึ่งครั้งครับ สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของ คุณอุ้ยอีกครั้ง และเป็นโอกาสปิดจ็อบเพื่อคว้า หนึ่งหมื่นแปดพัน ของแชมป์ของเราอีกครั้ง Davinci ขอหนึ่ง พยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
เอิร์ธโลกครับ
Earth หรือว่าโลกถูกต้องครับผม ภาพแรกคือภาพของหูภาษาอังกฤษก็ ear E A R ภาพที่สองผู้หญิงคนนี้เขากำลังคิดอยู่ภาษาอังกฤษ
Yeah.
think
จริง
T H I N K ภาพที่สามเขาเขียนไปแล้วหมึกมันหมดหมึกภาษาอังกฤษ
<laughs>
ink I N K ท้ายที่อยู่จากคำว่า think เอาออกไปก็จะเหลือแค่ E A R T H Earth โลกนั่นเองปิดจ็อบแชมป์สมัยที่ สี่สิบสาม ครับคุณเอเจครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอุ้ยด้วยครับวันนี้กลับไปก่อนพร้อมกับเงินซีล
ขอบคุณค่ะ
สองพัน ครับ และทำได้สำเร็จจริงๆนะครับผมและเป็นอีกครั้งที่เขาสามารถเก็บเงินรางวัลสะสมในเกมไปได้สูงถึง
อือหือ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ พี่ว่าหลังจากนี้นะครับหมู่บ้านทีมซีลนี่ต้องเหนื่อยแน่นอนและเหนื่อยสุดน่าจะเป็นน้องเชียร์ที่จะต้องหาคน
ตอนนี้ ค่ะ
แรนดอมลงมาเพื่อโค่นแชมป์คนนี้ให้ได้แต่เวลาวันนี้ก็หมดอีกแล้วเชียร์
แน่นอน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแรนดอมกันใหม่ แต่ตอนนี้ก่อนก่อนจะหมดเวลาอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเงินสะสมเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ตอนนี้นะครับสำหรับคุณ เอ เจ นะครับแชมป์ สี่สิบสาม สมัยเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทครับ
โอ้โห
แล้วขอปิดรายการไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เย็นๆแบบนี้หิวกันหรือยังครับคุณผู้ชมจานโอชาวันนี้ขอพาทุกท่านนั้นลุยกันมาไกลถึงสมุทรปราการครับเพราะว่าวันนี้เรามีปลาสลิดบางบ่อแบบโบราณมานำเสนอครับซึ่งกรรมวิธีนั้นสุดพิถีพิถันกว่าปลาสลิดอื่นๆแน่นอนเพราะเรานั้นจะคัดเอาปลาสลิดที่ได้คุณภาพนำเข้ามาสู่กระบวนการฝัดเกลือแบบสูตรบางบ่อโบราณแท้ๆเริ่มจากการที่เราต้องมีเกลือคุณภาพดีนะครับลงไปคลุกเคล้ากับตัวปลาสลิดเพื่อให้เกลือนั้นดึงน้ำคาวปลาออกจนหมดจากนั้นถึงนำไปหมักกับเกลือสูตรพิเศษอีกครั้งเพื่อเข้าไปทำให้รสชาติของเนื้อปลานั้นกลมกล่อมและอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแหมเนื้อปลาที่ได้นั้นก็จะมีความนุ่มไม่แฉะและก็ไม่มีกลิ่นตุปะปนอีกนั่นเองครับหากคุณผู้ชมนั้นเคยสังเกตปลาสลิดที่ขายอยู่ตามท้องตลาดแล้วก็ปลาสลิดนั้นจะตัวอวบอิ่มซึ่งจริงๆแล้วเป็นปลาสลิดที่บวมน้ำนั่นเองครับเนื่องจากว่าใช้กรรมวิธีของการดองน้ำเกลือเนื้อปลานั้นอาจจะเปื่อยยุ่ยเวลาทอดครับใครที่ชื่นชอบการรับประทานปลาสลิดจานโอชานั้นขอเสิร์ฟให้ท่านถึงบ้านเลยครับกับปลาสลิดบางบ่อสูตรโบราณที่ได้นำก้างปลาออกให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะนำไปทอดกินเล่นกับข้าวสวยหรือว่าจะนำไปยำก็ได้รสชาติที่อร่อยอย่างแน่นอนครับกรอบนอกนุ่มในเนื้อไม่ยุ่ย วันนี้จานโอชาขอนำเสนอปลาสลิดไร้ก้างมาขายคุณผู้ชมเพียงแพ็คละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นซึ่งจะมีเนื้อปลาสลิดชิ้นใหญ่ๆถึงแปดชิ้นด้วยกัน และเท่านั้นยังไม่พอเอาใจแฟนๆรายการจานโอชาครับจัดชุดสามแพ็คจากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นและยังไม่พอแถมฟรีน้ำพริกปลาสลิดหนึ่งกระปุกมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทให้ไปอีกด้วยบอกเลยว่าปลาสลิดเนื้อดีๆแบบนี้เราจะมีเพียงวันละ หนึ่งพัน ชุดเท่านั้นรีบสั่งกันเข้ามาที่ ไลน์ Official แอท จานโอชาช็อปหรือโทรมาตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับแล้วเราจะจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเลยครับรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ